ใส่ใจดูแลคนไข้เหมือนญาติมิตรของเราเอง
เรามาถึงชั้น 2 ของคลินิก Sivalee แล้วนะครับน้องๆน่ารักมากเลยนะครับ แก้วขออนุญาตมีน้องๆน่ารักมากเลยนะครับอ่ะน้องจ๋าคลินิกของคุณหมอจ๋าหรือว่าคลินิก Sivalee เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยจ๊ะ
ซอยรังสิตนครนายก 47 ค่ะ
เอาง่ายๆก็คือถนนรังสิตนครนายกนะครับก็พี่แก้วก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่วันนี้ก็ขับมาตาม GPS แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใหญ่โตจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าในนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับตามพี่แก้วไป เรามาถึงชั้น 2 ของคลินิก Sivalee แล้วนะครับพี่แก้วที่อยากจะแนะนำจริงๆก็คือคุณหมอจ๋าเนี่ยเป็นอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แผนกทันตกรรมนะครับก็เป็นคุณหมอที่พี่แก้วบอกตรงๆว่าพี่แก้วทึ่ง และพี่แก้วได้มีการเอาปากตัวเองเนี่ยไปทำมาแล้วกับจ๋า พี่แก้วก็เลยมีความรู้สึกว่าของดีต้องบอกต่อนะครับเรามาเจอหมอจ๋าด้วยกันตามพี่แก้วมา อ้าวจ๋า
สวัสดีค่ะพี่แก้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณหมอที่พี่แก้วแนะนำแล้วแนะนำหนานะครับว่าเป็นหมอที่เก่งที่พี่แก้วเจอมานะครับเรามารู้กันนะครับว่าคลินิก Sivalee ของคุณหมอจ๋ากับหมอพิงค์เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับนายจ๋าลองอธิบายสิครับว่าคลินิกของเรามีจุดเด่นอะไร
จุดเด่นเลยนะคะก็คือคลินิกของเราเนี่ยมีทันตแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขาคือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโรคทางด้านไหนที่เกี่ยวกับในช่องปากเราสามารถดูแลรักษาได้หมด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะในการรักษาของเราเนี่ยเน้นความทันสมัย
ครับ ครับ
ความมีมาตรฐานระดับสากลนะคะก็ใช้อย่างมีความปลอดภัยสำหรับคนไข้ค่ะ
หมอพิงฝากอะไรให้กับตัวของ FC ที่เขาตามกันดูสิ
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะของที่คลินิกทันตกรรม Sivalee นะคะก็คือทันตแพทย์ทุกคนนะคะใส่ใจดูแลคนไข้เหมือนญาติมิตรของเราเองค่ะ
นี่ไงสโลแกนก็คือดูแลเหมือนญาติมิตรของเราเองและที่สำคัญทนายแก้วไม่หลอกทนายแก้วมาเองคือที่ผมเนี่ยหมอเขาไม่ได้บังคับพี่แก้วนะหมอเขาบอกเขาเกรงใจแต่สิ่งที่พี่แก้วรู้สึกว่าเฮ้ยของดีต้องบอกต่อและที่สำคัญ FC เมืองปทุมพี่แก้วเยอะมากนะครับลองมาดูว่าคุณลองดูว่าสิ่งที่พี่แก้วพูดมันผิดไหมนะครับและที่สำคัญ มีเวลาแวะมาให้หมอจ๋ากับหมอพิงค์ลองดูฟันนะครับ พี่แก้วคิดว่าทุกคนลองมาและจะประทับใจเหมือนที่พี่แก้วมานะครับ คลินิก Sivalee อยู่ตรงถนนรังสิตนครนายกเขาเรียกว่าซอย 47 นะ โอเค เราแวะกันมานะ บาย